สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกข้อมูลสถานการณ์โรคติดต่อกันนะคะ เป็นรายงานล่าสุดเลยค่ะ จากกรมควบคุมโรค สัปดาห์ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง แล้วก็มีข้อมูลเฉพาะของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยค่ะ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่า เอ๊ะช่วงนี้มีโรคอะไรน่าห่วงเป็นพิเศษบ้าง
ครับ สวัสดีครับ
เรามาเริ่มแกะข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ กรมควบคุมโรคนี่เขาเตือนมาเลยนะคะว่ามี แปด โรคที่แบบมีคนเสียชีวิตบ่อยๆ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ครับผม
น่าสนใจมาก คืออันดับหนึ่งเนี่ยเอ่อโรคเมลิออยโดซิสหรือไข้ดิน อัตราป่วยตายนี่สูงถึง สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ครับ สูงน่ากังวลทีเดียวครับ
ค่ะ ตามมาก็มีไข้สมองอักเสบ เจ อี แล้วก็เลปโตสไปโรซิสหรือไข้ฉี่หนู
ครับ คือจุดที่น่าสนใจนะครับ ทั้งมิลิออยโดซิสกับเลปโตเนี่ย มันสัมพันธ์กับการสัมผัสดิน สัมผัสน้ำโดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ แล้วกลุ่มเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือผู้สูงอายุครับ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนี่แหละ ทั้งป่วยเยอะ เสียชีวิตก็เยอะสุด
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นการป้องกันอย่างการเลี่ยง ลุยน้ำย่ำโคลน หรือถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็ต้องใส่พวกรองเท้าบูทแล้วก็รีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทันที อันนี้สำคัญมากๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าแค่ทำสวนทำเกษตรถ้าไม่ระวังก็เสี่ยงได้เหมือนกัน เอ่อ แล้วพวกโรคตามฤดูกาลล่ะคะ อย่างไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เป็นยังไงมั่งคะ
ไข้หวัดใหญ่ก็ยังระบาดต่อเนื่องเลยครับ ข้อมูลถึงต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานี้ พบผู้ป่วยเกือบเกือบห้าแสนคนเลยนะครับ เสียชีวิตไป ห้าสิบเจ็ด ราย
โห เกือบครึ่งล้านเลย
ครับ กลุ่มเด็กวัยเรียน ห้าถึงเก้า ปีนี่ป่วยเยอะสุด ส่วนใหญ่เจอเป็นสายพันธุ์ เอ เอช สาม เอ็น สอง ครับ
อืม
แล้วก็ที่น่าห่วงไม่แพ้กันในกลุ่มเด็กเล็กมาก ๆ คือ ศูนย์ถึงสี่ ปี ก็คือโรคปอดอักเสบครับ ปีนี้เสียชีวิตสะสมไปแล้วกว่า ห้าร้อย ราย
โห เยอะมากนะคะ
ครับ แล้วก็มี อาร์ เอส วี หรือ Respiratory Syncytial Virus ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญของปอดอักเสบในเด็กเล็กเหมือนกัน ปีนี้แนวโน้มดูจะสูงกว่าปีก่อนด้วย
ค่ะ แล้วการรักษายังไงคะ อาร์ เอส วี นี่
ส่วนใหญ่ก็รักษาตามอาการเป็นหลักครับ แต่ก็มีข่าวดีว่าตอนนี้มีวัคซีนแล้วสำหรับผู้สูงอายุกับหญิงตั้งครรภ์และก็มีภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปให้สำหรับเด็กกลุ่มเสี่ยงด้วยครับ ช่วยลดความรุนแรงได้
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ ทั้งไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ อาร์ เอส วี นี่กระทบเด็กๆ เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีมือเท้าปากอีกโรคที่ระบาดในเด็กเล็กเหมือนกัน แต่เหมือนจะยังไม่มีรายงานเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มือเท้าปากยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต โชคดีไปครับ แต่โรคจากยุงนี่สิครับยังน่าห่วงอยู่
ค่ะ ยุงนี่ปัญหาตลอดเลย
ครับ โดยเฉพาะไข้เลือดออก ถึงแม้ว่าคนป่วยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยเรียนนะ แต่กลุ่มที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย อัตราป่วยตายกลับสูงกว่า
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ครับ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว หรือคนที่กินยาแก้ปวดลดอักเสบกลุ่ม เอ็น เอส เอ ที่เราใช้กันบ่อยๆอะครับ พวกนี้อาจจะทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้
อ๋อ ประเด็นเรื่องยา เอ็น เอส เอ ไอ ดี นี่สำคัญมากเลยนะคะ ต้องระวังจริง ๆ แล้วมียุงลายเป็นพาหะโรคอื่นอีกไหมคะ ช่วงนี้ที่น่ากังวล
มีครับ คือโรคชิคุนกุนยา หรือไข้ปวดข้อยุงลาย ปีนี้สถานการณ์นี้น่าจับตาดูเลยครับ เพราะเจอผู้ป่วยมากกว่าปีก่อนถึง สองจุดสี่ เท่า
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ มีระบาดเป็นกลุ่มก้อนเลยในหลายจังหวัดทั้งเหนือ อีสาน อย่างเชียงใหม่ บึงกาฬ ลำพูน อุดร
ค่ะ
แล้วก็มีอีกโรคคือไวรัสซิกา ที่น่ากังวลคือพบในหญิงตั้งครรภ์เพิ่มขึ้น อันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยครับ เพราะอาจจะกระทบลูกในท้องได้
ค่ะ นอกเหนือจากโรคในประเทศเราเองแล้ว เหมือนจะมีเตือนเรื่องโรคจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มี สอง โรคหลักๆ ที่ต้องเฝ้าระวังคือไข้หวัดนกครับ
อืม
แม้ความเสี่ยงในไทยตอนนี้จะยังต่ำนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ ต้องคอยดูสถานการณ์เรื่อยๆ คำแนะนำก็คือเลี่ยงสัมผัสสัตว์ป่วย สัตว์ตาย แล้วก็ปรุงอาหารให้สุกเสมอ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เพิ่งกลับจากประเทศที่มีระบาดอย่างกัมพูชา สหรัฐ เวียดนาม ถ้ามีอาการแปลกๆ คล้ายไข้หวัดใหญ่ใน สิบสี่ วัน รีบหาหมอเลยครับ
ค่ะ แล้วอีกโรคล่ะคะ
อีกโรคคือโปลิโอครับ พอดีเพิ่งมีรายงานเจอผู้ป่วยที่สปปลาว
อ๋อเหรอคะ
ครับ อันนี้ก็เลยต้องย้ำเรื่องสำคัญเลยคือการพาลูกหลานไปรับวัคซีนป้องกันให้ครบตามกำหนดนะครับสำคัญมากๆ
ค่ะค่ะ ต้องเช็คสมุดวัคซีนลูกหลานกันเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าขยับมาดูที่ประจวบคีรีขันธ์บ้างคะ ในช่วงสองสัปดาห์ล่าสุดที่รายงานมาโรคอะไรเจอเยอะคะ
ครับสำหรับประจวบในช่วง สอง สัปดาห์นี้ โรคที่รายงานเข้ามาเยอะสุดคือ อาร์ เอส วี ครับ รองลงมาก็ไข้หวัดใหญ่แล้วก็อุจจาระร่วง
อ๋อ คล้ายๆ ภาพรวมเหมือนกันนะคะ อาร์ เอส วี กับไข้หวัดใหญ่
ครับ ส่วนภาพรวมทั้งปีของประจวบเนี่ย โรคมาลาเรียยังมีผู้ป่วยสะสมเป็นหลักพันรายอยู่ครับ แม้จะน้อยกว่าปีก่อนนะ แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวัง ส่วนใหญ่เจอในผู้ชายแล้วก็เป็นคนไทยมากกว่าต่างชาติครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูล สรุปภาพรวมแล้วนี่ดูเหมือนสถานการณ์โรคซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ จะเห็นว่ามันมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา มีทั้งโรคตามฤดูกาลที่เจอประจำ โรคที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ดินน้ำ โรคที่มาจากยุง แล้วก็ยังมีโรคจากต่างประเทศเข้ามาอีก
ค่ะ
การที่เราต้องรู้ทันสถานการณ์ป้องกันตัวเองสม่ำเสมอ ทั้งเรื่องสุขาอนามัยส่วนตัว การไปรับวัคซีน การเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆ เนี่ย คือเป็นเกราะป้องกันสุขภาพที่ดีที่สุดเลยครับ
จริงค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมความเสี่ยงได้ชัดเจนขึ้น รอบด้านขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การที่โรคจากยุงอย่างไข้เลือดออก ชิคุนกุนยา กับโรคจากดินจากน้ำอย่างเมลิออยโดซิส เลปโตสไปโรซิส ดูเหมือนจะเอ่อน่ากังวลขึ้นมาพร้อมๆกันเลย
ครับ
มันก็ชวนให้คิดนะคะว่า เอ๊ะ ปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างโลกร้อน หรือว่าพฤติกรรมวิถีชีวิตของเรา มันกำลังส่งผลเชื่อมโยงกัน หรือไปเร่งให้โรคที่ดูเหมือนจะคนละกลุ่มกันเนี่ย กลับมาระบาดหนักคู่กันไปหรือเปล่าอย่างไร อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะคะ